โอเค ทีนี้ผมจะพูดถึงสมการเส้นตรงนะ ก็คือว่าเมื่อกี้คุณต้องรู้ไปแล้ว ก่อนหน้านี้มีคลิปก่อนหน้านี้จะเป็นเรื่องความชัน การที่คุณจะสร้างสมการเส้นตรงขึ้นมา1เส้นเนี่ย คุณจะต้องรู้คือมีจุดอ้างอิงอย่างน้อย1จุด กับความชัน นี่แหละที่สำคัญ จินตนาการภาพนะว่านี่คือเส้นตรง L มีจุดเนี้ยเป็นจุดที่ผ่าน ผมไม่รู้ว่า x y อ่ะมันเป็นจุดบนเส้นเนี้ยอะไรก็ได้ แต่จุดอ้างอิงขอจุดเดียว x 0 y 0แค่นี้ และมีความชัน นะ เท่ากับ m ผมรู้สูตรไปแล้วนะ m คือ delta y หารด้วย delta x หรือถ้าเขาให้มาเลย โจทย์ให้มาเลยก็เรื่องของเขาก็ดีมาก โอเค ดู เพราะฉะนั้น การหาสมการเส้นตรงเนี่ย ง่ายเหมือนหาความชันเลย เพียงแต่จุดหนึ่งเราไม่รู้แค่นั้นเองเป็น y 2ก็คือ y เนี่ยแหละ ลบ y 1ก็คือ y 0ส่วนด้วย x ลบ x 0นี่คือการหาสมการเส้นตรง แค่นั้นเอง แล้วทีนี้การหาสมการเส้นตรงตัวนี้ คุณย้ายไปย้ายมาเนี่ย อันนี้คือตัวเมนหลักเลยนะ ไม่ว่าคุณจะคิดยังไงก็แล้วแต่นะ ให้คุณเริ่มที่นี่ แล้วย้ายข้างเอาเอง ทีนี้ผมจะย้ายข้างให้ดู ผมเอาขึ้นมาคูณ m วงเล็บ x ลบ x 0เท่ากับ y ลบ y 0กระจาย m เข้าไป mx ลบ mx 0เท่ากับ y ลบ y 0พึงระลึกไว้นะ ตัวแปรเราจะมีตัว x กับตัว y x 0 y 0 m เป็นเลขทั้งนั้น ผมย้ายตัวนี้มานะ y 0มานะ mx ลบ mx 0บวก y 0เท่ากับ y พึงระลึกไว้ว่าดิ x กับ y เนี่ย เป็นตัวแปร และไอ้พวกที่คุณเห็นเนี้ยคือตัวเลข ผมกำหนดให้ลบ mx 0บวก y 0เท่ากับตัว b เล็กตัวเนี้ย ซึ่งเป็นค่าคงที่ โอเค ผมมาเขียนตรงนี้ สิ่งที่ได้เนี่ย จะเป็น mx บวก b เท่ากับ y รูปนี้จะเรียกว่าเป็นรูปมาตรฐาน standard form ของมันเลย จากที่จัดรูปมานี่คือรูปที่คุณเห็นนี่จะเป็นเรียกว่ารูปมาตรฐานหรือ standard form ของเส้นตรง รูป มาตรฐานนะมาตรฐาน เส้นตรง จะเขียนในรูป y เท่ากับ mx บวก b สังเกตว่า คุณจะเห็นตัว m ก็คือความชันได้อย่างชัดเจน เห็นนะ เมื่อคุณรู้จักรูปมาตรฐานแล้วมันจะมีอีกรูปหนึ่งก็คือเรียกว่ารูปทั่วไป รูปทั่วไป general form ของมันโอเครูปทั่วไปหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ ax บวก by บวก c เท่ากับ 0 มันมีคำถามกลับมาอีกว่าเอ้า แล้วไอ้ตัว a กับตัว b เนี่ย มาทำซากอะไรอยู่ตรงนี้ วิธีก็คือว่า เนื่องจากบางครั้งความชันมันเป็นเศษส่วนแล้วพอเขียนอยู่ในรูปมาตรฐานเนี่ยมันดูแบบว่า มันไม่ค่อยสวยอ่ะเขาเกิด อยากทำให้มันแบบ ทุกบรรทัดเป็นเลขเดียวทั้งหมดอ่ะไม่ต้องมีเศษส่วน วิธี จากรูปทั่วไปเนี่ย ax บวก by บวก c ใหญ่เนี่ยเท่ากับ0เนี่ยนะผมขอจัดนะ by เท่ากับผมเอาย้ายไอ้2ตัวนี้มาฝั่งนี้ ลบ ax ลบ c y เดียวเอา b หารตลอด ลบ a หารด้วย b x ลบ c หารด้วย b แล้วคุณเอารูปนี้มาเทียบกับอะไร เทียบกับรูปมาตรฐานนะ mx บวก b คุณจะสังเกตเห็นว่าเนี่ยตัว m มันอะ คือ ลบ a ส่วน b จำไว้นะรูปทั่วไปก็คือรูปนี้ แล้วก็จากที่เห็นนี่คือ m เท่ากับลบ a ส่วนด้วย b จำไว้สำคัญด้วย เดี๋ยวต้องมาทำโจทย์ไม่งั้นคุณจะไม่รู้หรอกว่าคุณจะจัดได้แบบรูปแบบไหนมันจัดได้เหมือนกันหมดแหละ เพียงแต่ว่าคุณชอบรูปแบบไหนแค่นั้นเอง เดี๋ยวดูโจทย์ ตัวอย่างนะตัวอย่างของสมการเส้นตรงผมจะให้หาดู โอเค ตัวอย่างที่หนึ่งของผม อ่านโจทย์ก่อนก็คือว่าจงหาสมการเส้นตรงที่มีความชัน-3ผ่านจุด-3 2คุณลองจินตนาการดูไม่ต้องเขียนพิกัด x y เป๊ะๆก็ได้ หน้าตาเส้นตรง L ของคุณเนี่ย อันนี้ x y อะไรไม่รู้ที่อยู่บนเส้นตรง L ตัวนี้คือพิกัดจุด-3 2และความชันคุณรู้แล้วคือ-3นี่ สูตรคุณก็รู้แล้วนี่ผมเขียนอ้างสูตรกันเลยนะ m เท่ากับ y ลบ y 0ส่วน x ลบ x 0 x 0 y 0ตัวนี้คืออะไรคือจุดที่เรารู้จักค่ามาแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าผมเขียนจริง-3เนี่ยจะเท่ากับเท่าไหร่ y ลบ y 0คือเลข2ส่วน x ลบ x 0ลบลบเป็นบวกนะผมขอใส่เป็นบวก3ไปเลยนะ จากนั้นคุณก็เอาตัวเนี้ย ขึ้นมาคูณดิ เท่าไหร่อ่ะ ก็เป็นลบ3เนี่ยคูณกับ x บวก3เท่ากับ y ลบ2ลบ3กระจายเข้าไป ลบ 3x ลบ9เท่ากับ y ลบ2เอาลบ2เนี่ยมาบวกกับตัวนี้ ลบ 3x ลบ7โอเคนะลบ9บวก2นะเท่ากับ y นี่ รูปนี้แหละที่คุณเรียกว่ารูปมาตรฐาน คุณสามารถเห็นความชันได้ชัดเจนเลย y มีตัวเดียว อยู่ข้างเดียว แต่คุณอยากจัดให้เป็นรูปทั่วไปทำไงคุณก็ย้าย x ไปอยู่ให้มันข้างเดียวกันให้หมดดิ ตามหลักแล้วอ่ะเขาชอบให้ x เป็นเครื่องหมายบวกไอ้ x ตัวแรกเนี่ยจริงๆถ้าคุณย้าย y มามันก็ใช่แล้วล่ะเนี่ยถ้าคุณย้ายมาจะเป็นอย่างนี้ 3x ลบ y ลบ7เท่ากับ0แต่ผมไม่ค่อยชอบขี้หน้ามันเท่าไหร่ ชอบให้ตัว x ตัวนี้เป็นบวก ผมเอาลบ1เนี่ยคูณตลอด เป็น 3x บวก y บวก7เท่ากับ0ตัวนี้แหละ หรือบางคนไม่ต้องทำอย่างนี้หรอกคุณแค่ยกไอ้ฝั่งนี้ไปฝั่งขวาก็ได้ สมการมันเท่ากันเสมอ ตัวนี้เรียกรูป ทั่วไป และโจทย์ โดยทั่วๆไปเนี่ยไอ้กขคงจฉ จะเขียนอยู่ในรูปทั่วไป โอเคนะ จบตัวอย่างที่1ต่อไป ตัวอย่างที่2ตัวอย่างที่1เนี่ยเขาให้ความชันมาแล้วเขาให้จุดมาแล้วคุณพร้อมหาเลยอะ ตัวอย่างที่2เขาให้จุดผ่านมาแค่2จุด จุดผมมีเรียบร้อยแล้ว มีสิ่งหนึ่งที่ขาดไปคืออะไรความชัน คุณจะหาความชันมาได้จากไหน ก็หามาได้จากไอ้จุด2จุดนี่แหละ สูตรก็เป็นละ m เท่ากับ y 2ลบ y 1ส่วน x 2ลบ x 1เพราะฉะนั้น m ของมันก็คือ ผมให้จุดนี้เป็นจุด2นะ4ลบอะไร ลบ3ส่วนด้วย5ลบ2ลบลบเป็นบวกนะ7ส่วน3สังเกตได้ว่าความชันเป็นบวกอันเนี้ยน่าจะทำมุมแหลมกับแกน x โอเคเนาะ เพราะฉะนั้น ผมหา สมการเส้นตรง มันมีคำถามเกิดขึ้นในหลายๆคนว่า จุดอ้างอิงจะใช้จุดไหนระหว่าง2ลบ3หรือ5กับ4ไม่ต้องเครียด คุณใช้จุดไหนก็ได้ชอบจุดไหนใช้จุดนั้นคำตอบท้ายสุดออกมาเนี่ยเท่ากัน เพราะว่าเส้นตรงเส้นนี้มันผ่าน2จุดนี้แน่นอนและด้วยความชันเท่านี้ ผมเลือกเอาตัวนี้นะไอ้5 4นะตัวบวกเนี้ย จินตนาการก็ได้เนี่ยจินตนาการนะผมเลือกจุด5 4เป็นจุดอ้างอิง ความชันที่มีคือ7ส่วน3อีกจุดหนึ่งคือ x y อะไรไม่รู้ เพราะฉะนั้น7ส่วน3เนี่ยเท่ากับ เท่าไหร่ y ลบ y 0ก็คือ4ส่วน x ลบ x 0ก็คือ5แค่นั้นเอง จากรูปตัวนี้ผมไม่ชอบว่า ถ้าจัดอยู่ในรูปมาตรฐานเนี่ยมันจะติดไปในรูปของเศษส่วนโอเคผมลองคูณเข้าไปดูนะ7ส่วน3วงเล็บ x ลบ5เนี่ย เท่ากับ y ลบ4คุณกระจายเลข7เข้ามาโอ้เนี่ยผมขี้เกียจมากเลยตอนนี้7เนี่ยกระจายมา ก็เป็น7ส่วน3 x ลบกับ35ส่วน3เท่ากับ y ลบ4 7ส่วน3 x ลบกับ35ส่วน3บวก4เท่ากับ y สังเกตดิผมขี้เกียจทำคือตรงนี้แหละมันเป็นเศษส่วน เป็น7ส่วน3 x ลบด้วย35อันนี้ผมหาคอรโนนะมัน4ส่วน1บวก12ทั้งหมดเนี่ยส่วน3เท่ากับ y คำตอบแล้วล่ะ7ส่วน3 x เท่าไหร่ลบ35บวก12ลบ23ส่วน3เท่ากับ y เนี่ยผมไม่ค่อยชอบเลยตัวเนี้ย นั่นแหละทำไมว่ามันถึง อยากจะเขียนในรูปทั่วไป ถ้านี่คือรูปมาตรฐานนะแต่ผมอะเวลาทำรูปทั่วไปเนี่ยตัวเนี้ย จะง่ายกว่าและบวกลบง่ายกว่า จากตัวนี้ผมคูณไขว้เอาก็สวยกว่าเยอะเลยดูรูปทั่วไป7วงเล็บ x ลบ5เนี่ยเท่ากับ3วงเล็บ y ลบ4คูณเข้า 7x ลบ35เท่ากับ 3y ลบ12ย้ายไปฝั่งเดียวกันทั้งหมดฝั่งซ้ายเนี่ย 7x โอเคเอา y มาก่อนนะลบ 3y ลบ35บวก12เท่ากับ0เหลืออะไร 7x ลบ 3y ลบ23เท่ากับ0เนี่ยเสร็จแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้ แต่คุณอย่าลืมว่ารูปทั่วไปเนี่ยที่เป็น ax บวก by บวก c เท่ากับ0ผมเคยบอกไปแล้วว่าความชันเท่าไหร่ ลบ a ส่วน b ก็คือ เอามาคิดดิลบ a คือลบ7 b คือลบ3เอามาให้หมดนะ ตัดกันก็เป็น7ส่วน3คือตัวนี้ และคุณกลับมาดูใน รูปมาตรฐานนี่ไงตัว m เหมือนกัน ผมเขียนเพื่อให้คุณพึงระลึกไว้เสมอ ว่าความชัน2ตัวนี้มันคนละอย่างไอเนี่ยความชันเห็นเลย ไอตัวนี้ความชันมันอะ จะเป็นลบ a ส่วนด้วย b จบแล้วโจทย์อีกข้อหนึ่ง เส้นตรงนะหาสมการตัวอย่างที่ 3 จงหาสมการเส้นตรงที่ผ่านจุด 1 4 และตั้งฉากกับเส้นตรงที่ผ่านจุด A กับ B A ก็คือลบ1 ลบ1แล้วก็7 3ดูนะ อันดับแรกเลยคุณรู้แล้วว่าคุณจะหาเส้นตรงที่ตั้งฉาก แต่คุณยังไม่รู้เลยความชันของไอ้เส้นตรงนั้นคืออะไร แต่คุณรู้แค่ว่า เส้นตรงที่ตั้งฉากกันเนี่ยความชันคูณกันได้เท่าไหร่ ลบ1คุณต้องหาไอ้ความชัน MAB มาให้ได้ก่อน โอเค MAB นะ ก็เป็นไร y 2ก็เป็นจุด B แล้วกัน3ลบลบ1ส่วน7ลบ1เท่าไหร่เนี่ย4ส่วน6โอเคนะลบลบเป็นบวก ก็ได้เป็น2ส่วน3ผมทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเอา2หารตลอด นี่ ส่วน m ตั้งฉากคืออะไร เขียนเลยเนี่ย m คูณ MAB ต้องเท่ากับลบ1เพราะฉะนั้น ถามว่า m เท่าไหร่คิดง่ายๆ จะได้ไม่ต้องไปอะไรมากมาย คุณต้องเอาตรงนี้มาใส่ใน MAB ใช่ไหม แล้วย้ายกลับไป แต่หลักการคิดของผมแค่ สลับเศษส่วนและกลับเครื่องหมายเสมอ3ส่วน2และติดลบ จากมันบวกอยู่ผมใส่ลบ แล้วก็กลับเศษส่วน คุณลองเอาคูณกันดิ มันจะได้ลบ1แน่นอน โอเคเนาะ เนี่ยตัดไปลองคูณเอาเองนะ รู้แล้วว่าความชันของเส้นตรง L ที่ผ่านจุด อะไร1 4เนี่ย ต้องมีความชันลบ3ส่วน2เพราะมันตั้งฉากกับเส้นตรงที่ผ่าน AB โอเค จินตนาการเหมือนเดิมอะไรก็ได้ m เท่าไหร่ลบ3ส่วน2มีจุดผ่านคือ1 4และก็ x y อะไรไม่รู้ที่อยู่บนเส้นตรง สูตรนะ m ก็คือลบ3ส่วน2เท่ากับ y ลบ4ส่วนด้วย x ลบ1โอเคเนาะ y ลบ y 0 x ลบ x 0เท่ากับ m ในข้อนี้ผมขอคูณไขว้ผมขอจัดในรูปของ ทั่วไป มากกว่าในรูปของมาตรฐานนะลบ3วงเล็บ x ลบ1เท่ากับ2วงเล็บ y ลบ4โอเคเอาลบ3กระจายเข้าไปนะลบ 3x บวก3เท่ากับ 2y ลบ8ผมย้ายไปฝั่งขวาให้หมดเลยเนี่ย0จะได้ให้ x เป็นบวก ก็เป็น 3x บวกนะบวก 2y 3ตัวนี้มันลบกับลบ8เป็นลบ11เสร็จแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้น คุณจะเขียน0ฝั่งไหนก็ได้ นี่คือเส้นตรงที่ตั้งฉากกับเส้นตรงที่ผ่าน AB แต่ ผ่านจุด 14 โอเค จบละ ข้อเดียว ตัวอย่างที่ 4 นะก็คือจงหาสมการเส้นตรงที่ขนานเส้นตรงนี้ และผ่านจุด -2 3 หลักการคิดก็คือหวังว่าคุณยังไม่ลืม ถ้าเส้นตรงขนานกันเนี่ย ความชันต้องเป็นไงกัน เท่ากันนะ ให้คุณดูตัวนี้ก่อนผมทบทวนนิดหนึ่ง ax บวก by บวก c เท่ากับ0เนี่ย อันนี้คือรูปทั่วไป ความชันตัว m มันเท่าไหร่ลบ a ส่วน b เพราะฉะนั้นไอ้รูปนี้คืออะไร 3x ลบ 4y เนี่ยบวก5เท่ากับ0 m คือคุณตัดมาคิดแค่นี้ลบ3ส่วนด้วย ลบ4คุณต้องดูด้วยนะ ตัดลบหน่อยก็เป็น3ส่วน4นั่นเอง พอได้3ส่วน4เสร็จ คุณก็มาเข้าสูตรดิเนี่ย ผมเขียนให้ดูตลอดเลย ว่าสูตรมันก็คือ m เท่ากับ y ลบ y 0ส่วน x ลบ x 0 m ก็ดีไง3ส่วน4เท่ากับ y อะไรไม่รู้ลบ จุดไหนที่ผ่านนี่ลบ2 3นะ เนี่ย y นี้ y 0ต่อไป x ลบ x 0ก็คือผมขอเขียนเป็น บวกเลยนะ เอาขึ้นมาคูณเหมือนเดิม3นะ x บวก2เอา4ไปคูณคูณไขว้นั่นแหละ4 y ลบ3ก็เป็น 3x บวก6เท่ากับ 4y ลบ12ย้ายมาฝั่งขวาให้หมด ฝั่งซ้ายขอโทษ 3x ลบ 4y เอาตัวนี้มาบวกเลย บวก18เท่ากับ0เสร็จแล้วเนี่ยแหละ นี่คือเส้นตรงที่ ขนานกับไอเนี่ยแต่ผ่านจุดลบ2 3จบละ